อีกหนึ่งข่าวนะครับสำหรับครอบครัวนี้ต้องขอแสดงความยินดีเลยนะครับสำหรับคุณแมทธิวแล้วก็คุณลีเดียนะครับล่าสุดเนี่ยคุณลีเดียเนี่ยท้องลูกคนที่3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนชื่อลูกเนี่ยรอให้พระอาจารย์เป็นคนตั้งคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกว่าแย้มๆไว้ก่อนคุณผู้ชมจะมีการจัดแบบว่าเฉลิมฉลองอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากเจ้าตัวพร้อมๆกันเลยครับ
อืม อ่า
ก็ไม่มันก็ อย่าเรียกว่าใจอ่อนเลยละฮะเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ฮะถ้าเกิดคุณขยันพอมันก็เกิดขึ้นได้ครับสองคนเขาตื่นเต้นนะสองคนก็ตื่นเต้นนะสองคนยิ่งเดมี่เขาดูแล้วเขาอยากจะเป็นแบบอยากจะเป็นเจ๊ละ ใช่ใช่ก็แพ้นะแพ้นะช่วงแรกแพ้เลยประมาณ3 เดือนแรกก็มีอาการ ทุกท้องแหละทุกท้องเขาก็จะมีแบบว่าคลื่นไส้ เวียนหัวบ้างกินข้าวไม่ค่อยลงอะไรอย่างงี้เท่าไหร่แต่ว่าเราก็พอรู้ว่าพอ3 เดือนกว่าแล้วมันก็จะก็ดีขึ้นก็มันก็ดีขึ้นจริงด้วยหมอก็บอกว่ายังไงก็กินไม่ได้ก็แต่ก็ต้องพยายามนิดนึงอย่าให้น้ำหนักมันน้อยเกินไปชื่อมี ชื่อจริงยังไม่มีครับชื่อจริงยังไม่มีฮะนั้นจะต้องให้อาจารย์ตั้งนะฮะ
ครับ
แต่ชื่อเล่นก็คิดอยู่ในใจบ้างมีคัดไว้บ้างละแต่ก็กำลังดูในเรื่องของความหมายอยู่ยังไม่เฉลย Baby Shower ครับเดี๋ยวจะมีเป็นแบบว่างานเฉลย
ครับ Baby shower ป่ะครับหรือ ว่า มีแผนจัด
มีครับมีครับน่าจะเป็นช่วงกันยาไม่มีใครรู้ครับ
เรารู้เราจะพาพี่เดีย
มีสองคนกับคุณหมอไม่เพราะว่าบอกไม่ได้ไว้ใจไม่ได้สักคนเพราะว่า
อ๋อ
รู้ความนี่รู้ทั้งประเทศเพราะนั้นเราก็รู้กันสองคนนี้แหละสนุกดีไกลละไกลละ
เกิดจริงๆเนาะเออตื่นเต้นไหมคุณพ่อคุณพ่อตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นนะก็อยากเห็นหน้าตาอยากเห็นหน้าตาว่าแบบ
อืม
เหมือนใครยังไงเดมี่ก็คือตอนนี้
เพิ่งผ่านวันเกิดน้องไปด้วย
ใช่ใช่เพิ่งผ่านมาวันนี้แหละฮะ
ใช่ครับ
เขาก็ แรกๆพูดแต่ภาษาไทยตอนหลังเริ่มพูดภาษาอังกฤษได้แล้วมันก็จะเราก็จะเห็นแบบพัฒนาการวันต่อวันมันคือความสนุกแหละคือถึงอยากมีหลายคนนะเพราะรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันทำให้เรา ตื่นเต้นไปด้วยทำให้เรามีจุดมุ่งหมายมากขึ้นในแต่ละวันนะเพราะว่าเราจะต้อง provide ให้เขาเราจะต้องสอนเขาแต่สิ่งดีๆเราจะต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้เขาอะไรเงี้ยทุกอย่างอ่ะมันเป็นการ push พ่อแม่ให้เป็นคนดีแหละครับ
คือพี่แม่ต้องทำงานหนักเยอะกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ก็ทำงานหนักครับใช่ฮะแต่เต็มที่ครับ
ก็ถือว่าครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวที่มีลูกทันใช้เนาะ
ใช่
3 คนแล้วอะ
สามคนแล้ว
โอ้นะครับรอชมความน่ารักแล้วกันกับลูกคนที่3 บอกเลยว่าน่ารักแน่นอน
อืม แต่ ใช่นะคะแหมต้องบอกว่าคนแรกคนสองเนาะน่ารักแล้วในคนที่สามตามมาเอาสิคุณรอดูแล้วกันนะคะ